ก็เป็นแอดมินนะครับผมให้ช่องพลายภูผาพังโบวี่นะครับ พากันมาดูป่าอ้อยนะครับ เราจะมาดูอ้อยเพื่อจะเอาไปให้ช้างเราได้กินนะครับผม ไหนป่าอ้อยอยู่ไหน
ครับ
รถที่เขาได้บ่
เอาคนลิงมามาทางอยู่เลยอยู่บ่
ไปเล่นทางไหน
นี่ครับนี่ไปตั้งออกไปนี่นะครับ
ผมลงมาไปแล้วครับ
โอ้รอมาบ่ได้ครับมาได้แต่กระบะ
เอ๊ะเคยไปได้คน
อีไกล เอาถือได้คุณอ้วน ฮัลโหล แล้วแล้วมาพี่ป่าอ้อยแล้วนี่ บ่เห็นรถนึกว่าได้กลับแล้วถามคุณอ้วนก็ว่าบ่เห็น
ครับตอนนี้ก็ จะพา พี่พี่ เอฟ ซี ครับผมทางไลน์ครับผม พามาดูป่าอ้อยนะครับผม ว่าจะสวยหรือไม่สวย จะงามหรือบ่งามครับผมเฮากับมาเบิ่งครับผม มาชมมาดูกันครับผม เพื่อ ให้เฮ้ย งูอะไรงูพี่น้อง งูอะไร เอออุ้ย งูงูอะไรตัวนี้เนี่ย อุ้ย ขอโทษขออภัยนะครับผม เมื่อกี้พาพี่ เอฟ ซี วิ่งเข้า
ถูกถูกมาเลย มาบ้านน้องม่วงมาโคริสะแต่ก็เห็นรถจอดกันจอดเท้าจอดตรงนี้
ตายตายกูอะไร ครับผมสวัสดีครับผม
เอาโอเคเดี๋ยวรออยู่
งูอะไรนี่ทิศ
ไปเดี๋ยวเลย
อาจจะไปไหน
ไปเลยเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเอง
ฮะ
ไปเดี๋ยวผมถ่ายคลิปเอง เอาเราเรามึงกูโดนไป ไปเลย ไปลงมึงจะได้มึงพามันบ่ไร ไปคนตามเลย สงสัยเห็นเสียแดงบ่
แม่ก็วิ่งนำตกใจ
สงสัยเห็นเสือแดงครับ นี่เขาบ่เห็นเป็นอย่างเลย บ่เราไปเลย
ทิศคอทิศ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 
เอาฮะ
เอาทีเดียวทิศ เจ้ามาที่กองกันนี่ เขาว่าจะได้ขอเท่ๆว่าเสียแดงเท่ๆว่า
มาอะไรดอก
ฮะ
ตอนนี้เราเดินไปป่าอ้อยก่อนนะครับผมอีก ประมาณ สามร้อยเมตรครับอีกประมาณสามร้อยเมตร ก็จะถึงป่าอ้อยแล้วครับ ในระหว่างทางก็มีวัวนะครับผม จอดรถ จอดล่อเลยไฟแดงมา อ๋อคนรัก รีบมาครับรีบมาเดี๋ยวผมรออยู่ที่ป่าอ้อยครับ พอดีมองไม่เห็นกันนะครับ เฮ้ย คุณอ้วน คุณอ้วนถอดรองเท้าแล้วนะครับ คุณอ้วนถอดรองเท้าครับเพราะว่า วิ่งไม่ทันวัวนะครับ แต่รถกระบะมาสบายอยู่ อู้ไทยได้ป้านี่ของคุณอ้วนเนาะ ป้านี่จักไร ตอนหนาเขานี่
ตัวนี้ ต้องไหมครับที่เขาแบ่งกันไหมเนี่ย ตามตรวจกับไปตามปืน
เดินยังไงให้วัวไล่คนอ้วนใส่เสื้อแดงครับนี่ สงสัยวัวไม่ชอบเสื้อแดงครับ คนสีลงไหนบริษัทที่ยังแฉะแถะ
ไปนี่มันหนี
หึ โอ้มาปรับยัง
ข้าง
เอาเอาไปตลาดจะไปดีกันบ่ เอาไปนี่กันบ่ คือบ่ เต็มห้องหลอดเนี่ยอิ่มกันบ่บ่อิ่ม กากบาลผมเนาะเอารถเบียร์ผมเนาะ ทั้งเดินทั้งกินไปด้วยครับคนอ้วน แน่นอนมากๆเลย ว่าจะเซียวเหมือนกันค่ะแม่นิด <laughs> อ้วนๆได้ลำไย ป่าอ้อยนี้เราก็จะใช้เงิน
ตักเอ้ยมาดิ
ใช้คะแนนกองกลางนะครับ
ก็
มาซื้อนะครับผม
แม่นบ่ ไม่ทราบเลย
ใช่ถ้าอ้อยได้พูดนะ กูขายแพงโพดแต่ว่าท่านเนาะ มันบอกคือ
มาทางนี้แล้วหายไปบอกมาเมืองไหนกัน
ตัดไปกินก่อนได้บ่นี่ ตัดไปให้ สร้างก่อน หักไปเจ๊เบรกเนี่ย ไปไปบอกเพิ่นว่าเขาเอา
เบิ่งฟังไหน
ถุงหยังนั่นคนอ้วนกินน้ำเนี่ยถุงลำไยครับ คนอ้วน <laughs> พกของหวานด้วยครับลำไยครับลำไยครับ
ลำไยครับผมลำไยครับผม
โอ้ยบ่งามเสียดายเงินครับใช่ครับผมถ้ามันแพง
อะไรเงี้ย
เกิน ก็เอาไม่ได้ครับก็ซื้อไม่ได้ครับ
ไปกับโอ้กัน
จังเลยใส่ใส่แปลงไหน
โอ้ยสามไรแต่ก็พาครึ่งนี่
โอ้เขาแบ่งครึ่ง
แม่น
แม่นครับปีนี้
แล้วเขาให้แล้วเขาให้ฟังไหนหนึ่ง
บ่ทันหงครับเพราะต้องมาเมืองก่อน เราจังเขาไปตามเพื่อนอยู่บ้านว่าของพูดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
โอ้
แล้วยังลองกลางเลย
ต้องมาดูก่อนนะครับ เอารวดเข้าไป เข้าไป ผมคือสิบ่เข้าไปดอก
โอเค ฮะ ไปยัง
ผมใหญ่งู
อุ้ยงูดอก
มันหกเอ้าผมกินลำไยโน่นเนี่ย ผมเมื่อย แต่คุณอ้วนจะพาเข้าไปนะครับ สวัสดีครับ ไม่ <laughs> ปันพางจริงก็
ครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูครับผม ถอดเกินนี่เดี๋ยวบ่
เกลียดกะครับเดี๋ยวกินกินแทน ลมบ่ มีน้ำบ่
มี น้ำไหลบ่ โอ้ยก็ไม่ค่อยสวยนะครับผม ดูครับ ก็ยังเล็กนะครับผม โอ้ยฟังฟังได้นี่ ก็มีน้ำด้วยนะครับผม ดูครับ ถ้า เข้ามานี้รถกระบะเราคงจะติด แน่นอนครับผม
มาอยู่ฟังเลยแบบย่างไม่ใช่ฟัง ของอะ บอกของอาถรรพ์ฟังไหนฟังซ้ายหรือฟังขวา ฟังนี้กี่ฟังแค่นี้
อืม
ไปแค่นี้ครับ
ว่านี่ อืม
ฟังหมองที่บ้าง
ฝั่งทางนี้นะครับผมที่เขาจะ ขายให้นะครับ
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวพาเพื่อนเขาไปหาที่บ้าน รถจอดไว้พูดแล้ว ครับครับครับ นี่ครับฝั่งนี้ครับ
อืม ยังไปเรื่อยๆ หาบ่
เป็นอ้อยที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ฉีดยาเลยครับ
อืม อ้อยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับผมไม่ได้ฉีดยาเลยนะครับผม
ไม่ได้ฉีดยา
อ้อย
ธรรมชาติเลยครับ
ปล่อยธรรมชาตินะครับผม แต่มีน้ำเนาะอะไรเงี้ย
ครับเพราะว่าฝนตก ใจใจเมื่อวานยายโตบอกว่าฝนตก สามวันติดต่อกันเลยครับ
โอ้โหเห็นว่าฝนตกแรงมาก ฝนตกแรงมากครับผม สามวันติดต่อกันเลยครับ ดูครับ ยังไม่ สูงเท่าไหร่นะครับผมอ้อย สงสัยรถเข้ายากแน่นอนครับผมน้ำตาล ถ้าน้ำขนาดนี้
อืม
ปีที่แล้วเราตัด ตัดช่วงไหน
ตัดช่วง ประมาณเดือน มีนาครับมีนา
มีนาอืม ปีที่แล้วครับผมตัดช่วงเดือนมีนาครับผม แกก็ไม่รีบเนาะ เจ้าของป่าอ้อยก็ไม่รีบนะครับผม ป้าเดี๋ยวครับ เขาไปเลย
การหนึ่งคือที่ผมขายครับ
อู้
หญ้าก็เยอะครับพอกระเทียมครับ
มาดูกันนะครับผมป่าอ้อยครับ ต้อง ถาม ทีมงานก่อนนะครับผมว่าจะเอาหรือไม่เอาครับผม ถ้าตกลงเอาก็ไปคุยกับเจ้าของเขาได้ครับผม พี่น้องของ กวนลิงเองครับ ครับ อ่ะ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง อุ้ย อุ้ย สิก็เรียกก็เรียกทีเด้ เกือบขาดเลยครับ เลยชุดอยู่ด้วยครับเลย
ครับ
อีกหนึ่งก้อนเลย
ครับ นี่ครับป่าอ้อยครับ คุณว่าครับคุณต้องจันบุญอุ้มปุณว่าล่มตีครับ
ครับผมครับผมเกือบขาดแล้วครับ
คุณวันนะครับตกกระเทนานะครับ
คนรักพูดถึงหัวอะไรวะ
เรื่องยาก
จะเสียแล้ว ฮะ
คือวะ
จะว่าอะไรสัน
ไปงามบ่
ฮะ ให้งามก็บ่งามแล้ว ไปว่าจะครบปี
มาแล้วก็ถือเขาอยู่
ก็เขาไปบอกกันเอาครับ โทรหาเพื่อนเมื่อกี้เพื่อนบอกว่าให้เมืองแล้วเขาเขามาบอกเอา
ก็ถามราคาเพิ่นมั้ง
ครับ
คือเอา ตรงไหนอันโตสองแปลงอันไหนหลาย
ฟังนี่ครับนี่
ของจ่ายมือหลาย
แม่นฟังนี่ของเพื่อนนี่
เดี๋ยวรอฝรั่งมึงกัน เร็วนะ
นะครับ
แล่นแล่นแล่น เราต้องเอาไปให้เขาดูก่อนครับ
เอาตรง
เอาไปอีกมัดหนึ่งให้เขาดูว่าอ้อยเขา ไม่สวย
ครับ
อืม เดี๋ยวฝรั่ง
เออบ่ปี
อืม อืม
ไปว่าน่ะเมื่อเขาตัดเดือน
ยังมีหน้า
เก็บไปวะ
นี่ครับคนตรงต้องเอาไปลองก่อนนะครับ
เอาไปให้เขาดูด้วย
ครับเอาไปให้เจ้าของอ้อยดูด้วยนะครับ
นี่พี่ละ
นี่ล่ะครับพี่ นี่
นี่ยังมาตอดเป็นบัว
ฮอดหลายพี่น้อง
ฮอนเดียด
ฮอดได้
วิ่งแบกไปในเดือนมาหนึ่ง
ฮะ
เริ่มนะครับ เอามึงเนี่ย ไปตาคือบ่ดอก ว่าอย่างที่ละ
พี่นั่งดิ เราประมาณ
อ้อยก็แบบนี้นะครับผม ถือว่า
ไปจะไหน
ให้สวยก็ไม่สวยเท่าไหร่ครับถ้าแบบนั้นสุดยอดครับเนี่ย ถ้าเป็นแบบนั้น
ไม่ได้เลย
ถ้าราคาเบาๆพอซื้ออยู่
อืม
สองพัน
เฮ้ยกับผมว่าเขาไปว่าราคาเอา
สองพันเอาบ่สองพัน
บ่เหรอ
บ่แต่สองพันพอเอาบ่
ก็เอาแล้วเนาะ
เอ
ทางมันไหนทางมันมาหอดพี่บ่นี่
ทางเขาลำบากบ่
บ่ทางนี้ทางนี้ ต้องแบกออกไปดิ
โอ้มัน
ไม่จอดนี่ เขามานี่บ่ แม่น
เอารถไถมาพร้อม ครับวันนี้เราก็มาดูป่าอ้อยนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปตัดสินใจกับ เจ้าของอ้อยนะครับเป็นยังไงนะครับผมแล้วเราก็จะ ถ้าไม่ซื้อ
อืม
เราก็บอกว่าไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าเราดูแล้วมันเป็นห่างๆเนาะ อ้อยห่างไหม
อืม
อ้อยห่างแล้วก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ ก็
ปล่อยก็สูงมากครับ
ครับอ้อย
อืม
อ้อยพูดง่ายๆคือ เทียบเทียบแล้วไม่ไม่ท่วมหัว
ก็บอกง่ายๆว่าคันราคาถือซื้ออยู่ครับ
ครับ
คันราคาราคาแพงบ่ซื้อ
ถ้าเราไปคุยกับเจ้าของได้ราคาถูกๆเราก็จะตกลงซื้อนะครับถ้าราคาหลักหมื่นหลัก หลายพันนี่บ่เอาดอก เอาไปบ่ได้ครับเพราะว่ามัน
แล้วก็ทางเข้าค่อนข้างที่จะลำบากคือว่า
มันบ่ผ่าน ครับทางเข้าก็ลำบากเดี๋ยวไปหาดูแปลงใหม่ไหมแปลงพยาบาลก็บ่ขายบ่
เอ็งเก่าเหรอ
งั้นนะ
เอ็งมันไหม
อืมเขาว่าขายไปทำเพื่อเหรอครับ
เพิ่นบ่ขาย อืม
แต่ในแปลงเขาเคยซื้อนะ
เนี่ย
แปลงไงแปลงที่เขาฉีดบอกไหม
เขาจะกล้าต่อบ่ห้องไรปานนั้น
เอ๊ะ
นี่
โอ้ยว่าอยู่นี่มันว่า
บ่เพิ่นบ้านได้ว่าดิ
บ่เพิ่นมันตั้งราคา
เออ
แม่เพื่อนเพื่อนไหนครับมาเมืองอ่อยก่อนครับ แล้วให้คุยกันเอา
โอ้ให้มาเบิ่งอ้อยเลยไป ไปตัวไหนถ้าสองพันเอาโลด
ล็อกไหนนี่
ลอกใส่
ล็อกนี่ว่าแม่นดิ บอก
หน่อยของพี่น้องเพิ่นไปแบ่งกันแล้ว นี่ ผม ดูช่วยกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม ถ้าอยู่ในระหว่าง สองพัน คะแนนเรากล้าซื้อนะครับ แต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็ เอาไว้แบบนี้แหละครับ <laughs> ทางก็ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ
รถเตรียมเขาออกว่านี่ใส่หนักๆติดเลยดิแต่ว่าเนาะ
ติดบ่ มันเป็นน้ำตลอดเลยเด้เห็นบ่มันเป็นน้ำตลอดมันเขาบ่ได้อาทิตย์บ่ต้องไปเมืองดอก รถมันเป็นน้ำ
น้ำ พออีกงานเริ่มตีลังกามาแล้วนี่
น้ำอยู่ในประมาณ ประมาณระยะไอ้เครื่องแข่งนะบ่
ขันแม่นเฮาขันแม่นว่าเฮา
บ่บ่บ่
มาตัดได้นี่เฮารถเขาบ่ได้ก็ลำบากคือเก่า
แม่น ย่าน ตัดเลย
แม่น
แต่ว่าจะเอารถไปใส่มันลำบากเลยมันยาวเนาะอ้อยมันไกลอยู่เลย
อ้อยมันแม่นตอน
ขึ้นเป็นหย่อมๆเลย <laughs> สองพันยังคิดดูก่อนใช่ครับผมสองพันเราก็ยังคิดหนักนะครับเพราะเพราะว่า ทางเข้าลำบากมากครับทางเข้า ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ ทางบ้านพ่อเด็กมีบ่พ่ออ้วนหมอเขาก็ซื้อไหม
โทรถามคนแล้ว
ที่ว่าเขาตัดเป็นมัดเป็นมัดนี่ไหมเขาไปเบรกเอาหน่อยไหม
อืมโทรถาม
ง่ายดีเด้
ไปเบิ่งไปเบิ่งบ่ไปถามเขาบ่
นี่ป้าหนึ่งอยู่นี่ ป้าไปซื้อ
เขาจะขาย เขาจะขายดิ
เขาขายตลอดแต่เขาขายเป็นตัน
ขายเป็นตัน
ของนี่แม่ลิง
อืมหูอยู่
ของไอ้ ร้าน
ขาย
นี่แม่
ขายเป็นตันก็ดีได้เหรอ
โอ้ตะแกบึ้มนะ อ่ะ
เอามองเจ้ามองเมื่อกี้นะ
แม่
อืม
ปล่อยงาม บ่มีบังตี
ขายเป็นตันแต่ว่าตัดเองคือเก่า
แต่ว่าคันซื้อมังนี้ สูไปถ้อยเอารถไถไปถ้อยเอาอยู่พุ่นดีกว่า
มาจะบาปที่
ฮะ
มาจากไหน
ตอนนั้นเขาขายตันเท่าไหร่วะ
การพัฒนาไปตัว
เอาคุณลิงแบกอ้อยนะ
ปีนี้อ้อยขึ้นแห้งเลย
อ้อยไปนั่นไหม
บ่ฮอดดอก
โอ้โทรศัพท์คุณอ้วนห่อนแห้งปะ
นะ
ถามทีดอคำเรื่องอ้อยอ๋อครับ แต่ว่าตรงนี้นี่ไม่ต้องพูดถึงครับอ้อยเยอะมากๆครับแต่ว่า ขายหรือไม่ขายก็ ยังไม่รู้นะครับอ้อยเยอะมากๆครับเป็นเป็นบ้านของคนตาเองนะครับ
มันเขาได้อยู่ครับแต่ว่ามัน
พันสามโอ้
ลำบาก
อยู่ไหนพันสาม
แค่คนรักบอกพันสาม หมดแล้วพันสาม
นี่นี่
โอ้ตันละพันสามนะ
พัดกันไป
เออตันละพันสาม
แต่ว่างามคักอ้อย
แต่ว่าเขาต้องเอารถลากออกมา
แม่
ไกล
เอาเจ้าแซงหลัก
รถไถ
ไทยไปเลย
ไทย
รถไถของน้อง
อยู่นี่มีรถไถบ่
ตัดไถแต่ก่อน อุปตาลาอืมก็มีเยอะ
เออ นี่
ตอนนั้นเอา
นี่แหละมันลำบากหมดเลยเขาต้องเอาหมองที่มันติดทางเนาะสบายสบาย
แม่น
แต่ว่า
สบายง่ายๆ
ออกมาตัวนั้นมันก็สไตล์นี้นะสไตล์เดียวกันนี่นะบ่มีทางเขา แต่ต้องพาตาอ้อยไปเขาแต่ว่า
เขาตัดขายเป็นตันเยอะนะคะ มันมีขายสองราคาใช่ครับผม มันมีราคาเหมากับราคาขายเป็นตันนะครับเราก็มีนะครับแต่
เขายังงานมาไม่ได้
เราไม่รู้แหล่งนะครับเราไม่รู้แหล่ง
เออแล้วคือบ่อยากง่วงนี่วะ
แต่ตรงนี้มันเป็น ดงอ้อยเลยนะครับ
สีแดงเท่ๆแล้ว
บ้านคอนตาลนี่เป็นดงอ้อยนะครับ นี่เราจะไปลองก่อนนะครับนี่ว่าช้างจะกินหรือเปล่าครับ
ถึงง่วงอะไรเจ้าบ่ ง่วงอะไรบ่
บ่
ง่วงก็ไล่ข่อยเว้ย
ไปเฮาฮ้อนแดดปะแต่บ่คือไปนั่งห่มไป
ไป เอาเจ๊แก้เสียเลยนี่
คุณอ้วนย่านใจใหญ่งัว
ไอ้ง่วงอะไรครับ
เดี๋ยวพาตอดไปเบิ่งนี่ก็ได้นี่ เบิ่งนี่ข้าวเดียว นี่ที่ออกไปนี่อ้อมออกไปนี่น้อยเดียว
เอาไปฝากน้องบัวตองก่อนเพราะว่าน้องไม่ชอบ กินหญ้าชอบกินแต่อ้อยเอา เอาไปจากของเพื่อนมึงก่อนเนาะว่าอ้อยแบบนี้จะสิขายจะบาทเนาะ
แต่ว่าตัวนี้คันมีรถไถถ้อยก็ดีที่กันแต่อ้อยมันลำบ่ไง
แมน อ้อยมันลำบ่ใหญ่เป็นอ้อยคล้ายๆอ้อยอ้อยคล้ายอ้อยโลนะ
อ้อยนี่เขาไม่ได้ดูแลแล้วนี่
เขาไม่ได้ใส่ปุ๋ย
อุ้ย
อ้อยไม่ได้ใส่ปุ๋ย เอาคุณอ้วน
นะครับ ยึด
เดี๋ยวเราไปดูป่าอีกป่าหนึ่งนะครับผม
ครับ
สำหรับป่านี้เราก็
ตามไปดูช่อง
น่าจะไปดูช่องของชีเราคนเงินต่อนะครับผมสำหรับช่องนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ เราจะเดินทางไปที่ป่าอีกป่าหนึ่งนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม
บ่อุ้ย
สวัสดีครับ
แต่ตัวนี้ก็เอาเลยเหรอ โอ้ขันหมื่นสองข่อยบอกแม่เขาซื้อเลย